วิธีลงทุน Bitcoin ให้รวยสไตล์ Anthony Pompliano episode ที่ สอง ตอน Cryptocurrency ปะทะ Fiat Currency ใน episode นี้ Anthony Pompliano จะมาพูดถึงเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่าง Bitcoin กับเงิน Fiat ให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่า เราควรเลือกที่จะถือครองอะไรยังไง และด้วยเหตุผลใด โดยทอมบิลิวก็ได้ยิงคำถามกับพอมว่า เวลาที่คุณทำ thesis ศึกษาเชิงลึกในเรื่องของ Bitcoin นั้น มันทำให้คุณเป็น Bitcoin Maximalist หรือเป็นพวกสุดโต่งใน Bitcoin หรือไม่อย่างไร โดยพอมก็ได้ตอบว่า อันที่จริงแล้วไม่ใช่ครับ เพราะผมมองในมุมมองของการลงทุนในเทคโนโลยี และนวัตกรรมซะมากกว่า ซึ่ง Bitcoin ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการเงินที่น่าสนใจ แต่ถ้ามองในมุมเรื่องของการเงินโดยเฉพาะ อันที่จริงแล้ว ทุกคนต่างก็เป็น Maximalist ในเรื่องที่ตนเองสนใจ และในเรื่องที่ใช้ในชีวิตประจำวันกันแทบทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้คุณใช้เงิน fiat หรือเงินกระดาษเป็นหลัก คุณก็เป็น Fiat Maximalist เพราะคุณเป็นพลเมืองของประเทศก็ต้องใช้สกุลเงิน fiat ภายในประเทศ คุณทำงานคุณก็ต้องรับเงินเป็นเงิน fiat คุณออมเงินในธนาคารคุณก็ใช้เงิน fiat คุณลงทุนคุณก็ใช้เงิน fiat คุณจ่ายภาษีคุณก็จ่ายด้วยเงิน fiat อีก ดังนั้นนี่ก็สามารถพูดได้เต็มปากว่า คุณก็เป็น Fiat Maximalist หรือเป็นพวกสุดโต่งในเงิน fiat เช่นเดียวกัน เพราะคุณไม่ได้สนใจที่จะใช้เงินอย่างอื่นเลย ดังนั้นไม่ว่าใครในโลกนี้ก็ตามที ทุกคนต่างก็เป็น Maximalist ในตนเองกันอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น คงไม่มีใครพูดหรอกว่า สกุลเงินที่ฉันถืออยู่ณตอนนี้เป็นสกุลเงิน A ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และถือเงินสกุล B อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอย่างคนที่ถือเงินดอลลาร์ก็ถือเงินดอลลาร์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้ว ดังนั้นหากมองในเฉพาะในมุมของเงิน โดยเฉพาะ Cryptocurrency นั้น เขาเป็น Bitcoin Maximalist เนื่องจาก Bitcoin มันเป็นสกุลเงินที่ในอนาคต มันมีโอกาสมากที่สุดที่จะเข้าไปเป็นเงินสำรองคงคลังระหว่างประเทศของโลกใบนี้ ทีนี้หากมองในมุมของเทคโนโลยี มันก็จะเป็นมุมมองหนึ่งที่กว้างขึ้นไปอีก ซึ่งต้องยอมรับว่าในวงการเทคโนโลยีมันมีการแข่งขันที่สูงมาก และเวลาที่คุณมองในมุมมองของเทคโนโลยี คุณก็จะไม่ได้พูดถึงในมุมของ monetary asset หรือทรัพย์สินในด้านการเงิน แต่จะใช้คำว่าเทคโนโลยี asset คือทรัพย์สินที่เป็นเทคโนโลยีซะมากกว่า ดังนั้นหากคุณแยกออกแล้วว่าจะมองในมุมไหน ถ้าหากคุณเลือกที่จะมองในมุมของทรัพย์สินทางการเงิน คุณก็จะพบว่า Bitcoin นั้นกำลังแข่งขันอยู่กับ Fiat Currency ไม่ว่าจะเป็นทั้งในด้านของการรักษามูลค่า หรือ Store of Value ความสามารถในการแลกเปลี่ยน การจัดเก็บ หรือแม้กระทั่งการถูกควบคุมอย่างเข้มงวด หรือการเป็นอิสระโดยไม่มีพันธนาการใดๆ แต่ประเด็นจริงๆที่เขาต้องการจะสื่อก็คือ มันเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง Fiat Money กับ Sound Money ซะมากกว่า โดย Fiat Money นั้นเราต่างก็รู้กันดีอยู่แล้วว่า มันถูกควบคุมโดยรัฐบาล แต่ในขณะที่คำว่า sound money ที่หมายถึงเงินที่มั่นคง ที่มันจะเป็นเงินที่ไม่ถูกบั่นทอนมูลค่าในระยะยาว หรือความหมายอีกนัยหนึ่งก็คือ เงินที่อยู่นอกระบบอยู่เหนือจากการถูกควบคุม ไม่มีใครสามารถสร้างมันเพิ่มขึ้นได้ตามใจชอบ ยกตัวอย่างเช่น ทองคำที่ผู้คนต่างให้ค่าว่ามันเป็น sound money ในเวอร์ชั่นที่จับต้องได้ ซึ่งมนุษย์เราไม่สามารถสร้างขึ้นมาเองได้ เช่นเดียวกัน Bitcoin นั้นมันก็คือ sound money ในรูปแบบของดิจิตอลที่จับต้องไม่ได้ ดังนั้นคุณจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นแล้วว่า ตอนนี้เรากำลังพูดถึงการเปรียบเทียบระหว่าง sound money กับ Fiat money อยู่ จะทำให้คนทั่วไปสามารถเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น เช่น ถ้าดูในฝั่งของการผลิตก็จะพบว่า Fiat money นั้นมีอัตราการผลิต สิบแปด เดือนล่าสุดที่สูงมาก สูงคิดเป็นจำนวน สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของปริมาณทั้งหมดตั้งแต่เคยมีการพิมพ์แบงก์ดอลลาร์ออกมากันเลยทีเดียว ในขณะที่ sound money นั้นไม่มีใครสามารถสร้างมันขึ้นมาได้เองได้เลย อยากได้ก็ต้องทำเหมืองขุดเอา และถ้าจะให้มองว่าอะไรมีมูลค่ายังไง ตัวของพอมเองนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายสักเท่าไหร่นัก เอาเป็นว่าลองดูจากตัวอย่างนี้จะเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น โดยยกตัวอย่างในเรื่องของ Purchasing Power หรืออำนาจในการจับจ่ายใช้สอย ซึ่งในช่วง สิบสอง ปีที่ผ่านมานี้ของ Bitcoin เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว สมมติว่าใช้ หนึ่ง Bitcoin ในการซื้อขนมปังได้ หนึ่ง ก้อน แต่ในปัจจุบันจะพบว่าเราใช้แค่เพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Bitcoin เท่านั้น พอเขาเห็นดังนี้ก็เริ่ม get แล้วว่า เฮ้ย นี่มันเข้าท่าดีแฮะ เพราะเมื่อเขาหันมาถือ Bitcoin สิ่งของต่างๆรอบตัวก็ดูราคาถูกลง แต่ในขณะที่การถือ fiat อย่างเงินดอลลาร์เอาไว้ กลับกลายเป็นว่าของทุกอย่างรอบตัวอะไรก็ดูแพงไปหมด ซึ่งจากตัวอย่างใน episode ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการยกตัวอย่างไปแล้วว่า ถ้าเราเลือกที่จะถือเงินดอลลาร์ในวันนี้ สมมุติว่าใช้เงินจำนวน สอง ดอลลาร์ในการซื้อขนมปังได้ หนึ่ง ก้อน แต่พอวันเวลาผ่านไป สิบ ปี กลับต้องใช้เงินถึง สี่ ดอลลาร์ในการซื้อขนมปัง หนึ่ง ก้อนแบบเดิม ซึ่งสาเหตุที่จะต้องเปรียบเทียบมูลค่าเป็น Fiat Currency หรือเปรียบเทียบเป็นเงินดอลลาร์นั้น ก็เพื่อให้เห็นภาพได้ชัดขึ้นว่า ทรัพย์สินแต่ละอย่างมีมูลค่าอะไรเท่าไหร่บ้าง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมถามคุณว่าตอนนี้ราคาหุ้นของ Amazon หุ้นละเท่าไหร่ คุณก็ต้องตอบเป็นเงินดอลลาร์ เพื่อที่จะใช้ในการสื่อสารและทำความเข้าใจตรงกันว่า ทรัพย์สินนั้นๆมันมีมูลค่าเท่าไหร่กันแน่ โดยเวลาที่เราดูกราฟภาพรวมของตลาดหุ้นก็จะพบว่า ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา มันมีแต่จะขึ้น กราฟชัน สี่สิบห้า องศาสวยเชียว แต่นั่นมันก็เป็นการนำตลาดหุ้นไปเปรียบเทียบกับเงินดอลลาร์ แต่พอนำไปเปรียบเทียบกับ asset อื่นๆ เช่น ทองคำ กลับพบว่ามันมีค่าลดลง ส่วนถ้าเปรียบเทียบกับ Bitcoin นี่ยิ่งแล้วใหญ่ เพราะในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาล่าสุดนี้ Bitcoin มันสามารถทำผลงานได้ดีกว่า asset อื่นๆ ที่มีอยู่ในตลาดทรัพย์สินทั้งหมดที่มีอยู่เลยก็ว่าได้ ซึ่งจะเห็นได้ว่า Bitcoin มันชนะเงิน Fiat Currency ได้อย่างสิ้นเชิง และในยุคนี้ก็ถือว่าเรากำลังอยู่ในยุคของการล้มเหลวของสกุลเงิน fiat โดยเคยมีคำกล่าวหนึ่งจากเฮนรี่ฟอร์ดผู้ก่อตั้งรถยนต์ฟอร์ดมหาเศรษฐีในอดีตว่า It is well enough that people of the nation do not understand our banking and monetary system, for if they did, I believe there would be a revolution before tomorrow morning. หมายถึง มันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว ที่มีเพียงคนหยิบมือที่จะเข้าใจระบบการเงินและการธนาคาร เพราะถ้าหากพวกเขาส่วนใหญ่เข้าใจระบบนี้แล้วแล้วก็ เมื่อนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้น จะต้องเกิดการปฏิวัติ เกิดการจราจรอย่างใหญ่หลวงกันเลยทีเดียว นั่นคือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำในเรื่องของการศึกษาโดยเฉพาะเรื่องของการเงิน นั่นทำให้คนอเมริกันจำนวนกว่าร้อยละ ห้าสิบห้า พวกเขาเลือกที่จะถือครอง Asset เพราะมันทำให้พวกเขาได้เปรียบในเกมการเงิน ซึ่งอันที่จริงแล้ว ที่พวกเขาถือครองทรัพย์สินนั้น พวกเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะเหยียบย่ำซ้ำเติมกับคนที่มีฐานะน้อยกว่า เพราะคุณก็คงจะเคยเห็นคนรวยหลายต่อหลายคน เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซะด้วยซ้ำ แต่มันเป็นผลพวงจากการออกแบบระบบการเงินที่มันบังคับให้พวกเขาเลือกที่จะต้องครอง Asset เพื่อที่จะได้อยู่รอดในเกมการเงินในระบบนี้ เพราะระบบนี้จะคงอยู่ต่อไปไม่เปลี่ยนแปลง และเราก็ไม่มีพลังมากพอที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆในระบบนี้ได้เลย และเราก็ไม่สามารถไปชี้สั่งใครได้ว่า อย่าไปเลือกระบบนั้นมาเลือกระบบนี้สิ เพราะแต่ละคนก็มีสิทธิเสรีภาพในตนเองอยู่แล้ว ดังนั้นสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือ เมื่อมันมี choice ให้เลือกขึ้นมาระหว่างระบบแบบเดิมๆ กับระบบแบบใหม่ หากเราเลือกได้ เราก็คงเลือกว่าเราได้ประโยชน์จากระบบใดบ้าง เพื่อส่งผลดีแก่อนาคตทางการเงินของเรา ซึ่งบรรดาเหล่ามหาเศรษฐีต่างก็รู้ดีว่า พวกเขาจะสามารถได้รับผลประโยชน์จากระบบการเงินด้วยวิธีใด ซึ่งหากพวกเขาอยากมีความมั่งคั่งเพิ่มมากขึ้น พวกเขาก็จะต้องเลือกถือครองทรัพย์สิน ถือครอง Asset ไม่ใช่เงินดอลลาร์ ไม่ใช่ Fiat Currency ซึ่งทอมก็ขอเสริมเพิ่มเติมว่า การที่คุณเลือกที่จะถือครอง Asset ที่ดีนั้น Asset ที่นั้นจะต้องมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องในระยะยาวด้วย โดยไม่ว่าคุณจะเลือกลงทุนใน Asset ตัวใดก็ตามที อย่าใช้แค่ความหวัง หรืออย่าใช้แค่อารมณ์ หรือนึกคิดไปเองว่าราคาของมันจะขึ้นตลอดไป ซึ่งสิ่งที่พร้อมเขาเลือกที่จะลงทุนใน Bitcoin นั้นก็เป็นเพราะ เกิดจากการทำการบ้าน เกิดจากการศึกษามาเป็นอย่างดี และเกิดจากการวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาตลอด สิบ กว่าปีว่า Bitcoin นั้นมี performance อย่างไรบ้าง ซึ่งก็ต้องยอมรับความจริงอีกข้อหนึ่งด้วยว่า ผลงานในอดีตที่ผ่านมา ก็ไม่ได้เป็นตัวการันตีถึงผลงานในอนาคตเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรก็ตาม คุณต้องตัดสินใจเอาเอง คุณต้องเลือกด้วยตัวคุณเอง เพราะมันคือเงินของคุณ และนี่ก็คือวิธีการลงทุน Bitcoin ให้รวยสไตล์ Anthony Pompliano ในตอนของ Cryptocurrency ปะทะ Fiat Currency แล้วมาติดตามใน episode ต่อไปกันนะครับ ถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดสมัครเป็น Supporter กันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ